สวัสดีครับ วันนี้เรามา เล่นเกม Roblox แต่ว่า map อะไรเหรอเพื่อน
สร้างกับเพื่อน มา
ไปกัน นี่คืออะไรเหรอเพื่อน
นี่ประตูเข้า ถามมันปัน
Stone Bridge ของประเทศอังกฤษ
มานี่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 น็อตนี่คือ
Stone อันนี้คืออนุสาวรีย์ Library Bridge ของอเมริกา
หรือว่า ชื่ออะไรวะชอบลืมเนี่ย ไลบิลิสอะไรนะหรือว่าชื่ออะไรนะภาษา ไทย
Library Bridge
โอ้โห
Library Bridge อนุสาวรีย์
ทำใหญ่มากเลยอ่ะ
โมนาลิซามั้ง อันนี้
ทำสวยดีนะ
สมมุติฐานว่าเป็นโมนาลิซาหรือใครอ่ะอันนี้ด้วยอันนี้ก่อนนี่ หอเอ็นพิซซ่านะ
เทพีเสรีภาพ
นี่
เทพีเสรีภาพนั่นแหละ
หอ
โอ้
อันนี้คือหอเอ็นพิซซ่า เคยเป็นหอระฆัง
อ๋อ เราเพิ่มมาสี่อัน เทพีเสรีภาพแล้วก็อันนั้นอังกฤษ
แต่สร้างอาจจะดูเละหน่อย
หอเอ็น
โหใหญ่มาก
ว่า
พิซ่าที่อิตาลี
โอเคอันต่อมาอันนี้
หอที่เอียงมากว่า 700 ปี
พระเยซูกางแขน
รูปปั้นพระเยซูคริสต์ที่บราซิล
โอ้ใหญ่
ที่บราซิลและอันสุดท้าย
สำรวจไปแล้วนี่ มาจบแค่นี้เลยนะ
ไม่อันนี้เราอัปเดตของอัปเดตมาใหม่
อ่ะอัปเดตของมาใหม่มานั่ง
นายยืนนั่นแหละ
เอ้า
คอยดูไอ้น็อตจะปุ่มเอา น็อตนายเรียกลิฟต์ไปนะนี่อัปเดตมา ก็จะมีนาฬิกา
อย่าเพิ่งรอน็อตก่อน
ก็เบอร์เกอร์
โห
นี่อัปเดตของมาเยอะเลย ต้องใช้
อ่ะ
first person นะคุณ
แล้วก็อัปเดตอันนี้มาใหม่
บอกคุณคนที่หนึ่ง
นี่อัปเดตอันนี้มาใหม่
อัปเดตมาเยอะ
นี่ อันนี้จะเป็นแบบ
โอ้
เอาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะ อันนี้ก็จะเป็น
ก็ดีนะ
ที่นั่งอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวกินอะไร โอเค แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ช่วยผมสร้างนะทุกคนเดี๋ยวไปเชื่อมันนะว่ามันสร้างเองสร้างหมดเลย ของทั้งหมด
เราช่วยสร้างนิดหน่อยเราช่วยสร้างเพื่อต่อเติมนิดหน่อยนะแต่น็อตไม่ได้ช่วยเลย
ส่วนคนที่อัดอยู่อ่ะเขาไม่ช่วยอะไรนะทุกคน
เขาผมกับอันปันเขาช่วยแบบเขาช่วยทำใช่ไหม
ใช่อันนี้ลืมอันนี้เลยนี่กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมือง แล้วก็อันนี้ไอ้สีแดงๆประตู
แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ของประเทศไทย
นึกถึงประตูญี่ปุ่นที่หน้าวัดสุทัศน์เลย
ใช่ โอเค เอาทำที่ปิดคลิปตรงนี้ นี่เรายืนเรียงเป็นแบบนี้ผู้สร้างไว้ข้างหน้านายอยู่ข้างหลัง
อันนี้
วิเอางี้ไหมล่ะ
โอเค
ผมใน
เอางี้ไหมล่ะ
ที่ชมนะครับ
คลิป
คนที่เป็นหัวหน้าในการสร้างเยอะที่สุด ยืนอยู่ตรงหน้าสุดเลย อยู่อันปันยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ส่วนเราก็จะยืนตรงนี้ ส่วนน็อตอยู่ไกลสุดตรงนี้ แล้วก็ซูมกล้องออกเยอะๆ มันเป็นการแบ่งว่าใครทำน้อยใครทำเยอะหรือใครไม่ทำ
อันนี้เดี๋ยวฉันจะทำคลิปเยี่ยมชมนะ
แล้วก็ save นี้เดี๋ยวเอาไว้วันหลัง
Bookshelf ยังไม่ลบอีกเหรอ
ยัง bookshelf อันนี้นานกว่าสิ่งก่อสร้าง เดี๋ยวพาชม ว่าเราอัปเดตอะไรมาใหม่บ้าง ก็คือไอ้ตรงเนี้ย
มึงอัปเดตบ้างเลยเหรอ
อันเนี้ยคือเราอัปเดตตรงนึงมา แต่น็อตน่าจะยังไม่เคยเห็น เพราะว่าอันนี้
ใช่
เป็นห้องแบบวัด
ห้องกำแพง firewall
เนี่ย
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ
กาก obby ไอ้น็อตมันกาก obby เว้ย
เออว่ะใช่ใช่ใช่ น็อตเดี๋ยวฉันทำพื้นที่วิเศษสำหรับนาย ที่พิเศษ
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องเอาอันนี้เอาไว้ทำวันหลังเขียดแล้วมาตอนตัดต่อ
เปิดออบบี้นะครับผมก็ได้อย่างนี้ครับ ขอจบแค่นี้ครับ
เออหวานก็
ขอบคุณครั
ส่งไปได้
บ